ปุ๋ยตรามงกุฎชวนขยันตรงจุด สวัสดีครับธาตุอาหารพืชเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมากต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของข้าวโพดนะครับ ดังนั้นการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่มีการปลูกข้าวโพด เกษตรกรจะใส่ปุ๋ยไปในคราวเดียวกัน ซึ่งปุ๋ยที่ใส่ไปพร้อมกับการปลูกแบบนี้ เรียกว่าปุ๋ยรองพื้น แล้วปุ๋ยรองพื้นมีความสำคัญอย่างไรทำไมถึงต้องใส่ ไปฟังคำตอบจากนักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎครับ รู้ให้ตรงจุดกับนักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎ
การใส่ปุ๋ยข้าวโพดในระยะรองพื้น สามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตในช่วงหลังเมล็ดงอกได้ดีครับ เมื่อเมล็ดข้าวโพดงอกและเกิดระบบราก รากนี้จะดูดซึมธาตุอาหารจากดิน ฉะนั้นปุ๋ยรองพื้นที่เราใส่ไปจึงเป็นประโยชน์ต่อข้าวโพดทันที เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วข้าวโพดจะมีการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สร้างต้น ระบบราก ใบ ได้อย่างสมบูรณ์ ส่งผลไปยังผลผลิตที่ดีในอนาคตครับการใส่ปุ๋ยรองพื้นอย่างไรจะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดจะกล่าวไว้สองข้อดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง ใส่ถูกวิธี คือใส่รองพื้นพร้อมปลูก เพราะเมื่อเกิดระบบรากจะมีการดูดซึมธาตุอาหารในรัศมีรากทันที ข้อสอง เลือกสูตรให้เหมาะสม โดยพิจารณาจากค่าวิเคราะห์ดิน หรือพิจารณาจากเนื้อดินก็ได้ครับสามารถแบ่งได้สองกลุ่มใหญ่ดังนี้ กลุ่มดินเนื้อหยาบ เช่น ดินทราย ดินร่วนปนทราย เนื้อดินเหล่านี้มักมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ จะแนะนำใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบห้า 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 ทับทิมครับ ส่วนกลุ่มดินเนื้อละเอียด เช่น ดินเหนียว ดินร่วนเหนียว เนื้อดินเหล่านี้มักมีความอุดมสมบูรณ์ปานกลางถึงสูง จะแนะนำใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบแปด แปด แปด ครับ สุดท้ายนี้หากต้องการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวโพด โรค แมลง และวิธีการใส่ปุ๋ย สามารถศึกษาได้จากคู่มือ รู้รอบเรื่องข้าวโพดกับปุ๋ยตรามงกุฎ โดยสามารถติดต่อขอรับคู่มือ ได้จากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตรามงกุฎทั่วประเทศครับ
เมื่อทราบประโยชน์ของการใส่ปุ๋ยรองพื้นข้าวโพดแล้วนะครับ อย่าลืมนำวิธีการนี้ไปปรับใช้เพื่อให้ต้นข้าวโพดโตไวแข็งแรง และมีผลผลิตที่สูงกันครับ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยเคมีคุณภาพมีครบทุกสูตร วางขายครอบคลุมทุกพื้นที่ หาซื้อได้ง่ายที่ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตรามงกุฎโปรดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ และก็ขอย้ำปุ๋ยตรามงกุฎไม่มีขายในช่องทางออนไลน์นะครับ เริ่มต้นที่ตรงจุดผลผลิตไปได้สุดทั้งพืชไร่พืชสวนด้วยปุ๋ยตรามงกุฎขยันทำงานตรงจุดทุกเม็ด